เนื่องในวันสำคัญวันคล้ายวันสวรรคตนะคะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้าค่ะซึ่งเราเรียกว่าวันปิยมหาราชทุกภาคส่วนค่ะก็ได้จัดพิธีวางพวงมาลาค่ะโดยบรรยากาศที่นะคะกองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพลตรีอนุสรณ์โออุไรรองแม่ทัพภาคที่สี่พร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบเอ็ดข้าราชการทหารสังกัดกองทัพภาคที่สี่และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่สี่ค่ะร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรองแม่ทัพภาคที่สี่นะคะนำคณะข้าราชการทหารวางพวงมาลาและกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องหน้ารูปปั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ พร้อมกล่าวน้อมรำลึกตลอดรัชสมัยพระองค์ท่านปวงประสบนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักรต่างประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรมบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการทั้งภายในและนอกราชอาณาจักรเพื่อวางรากฐานการพัฒนากิจการด้านต่างๆให้ก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศและพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าสร้างบุคคลที่มีคุณภาพมาดูแลบ้านเมือง
ขณะเดียวกันในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะนายโสภณ สุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนำประสบนิกรทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชณ ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจที่สำคัญแก่ประเทศชาติและปวงชนชาวไทยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระองค์ทรงเป็นที่รักใคร่อย่างล้นเหลือของพสกนิกรทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจึงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราชหรือพระพุทธเจ้าหลวงมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรัฐบาลจึงได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นวันปิยมหาราช
และอีกหนึ่งบรรยากาศที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวันปิยมหาราชพร้อมด้วยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมโดยวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันสวรรคต หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้มีการประกอบพิธีวางพวงมาลาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงถึงความจงรักภักดีพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เคารพรักของถวยราชทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอเนกประการในการปกครองบ้านเมืองและพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชนทุกหมู่เหล่า